ผมนายสมัครทองดี
ปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนตำบลโศกนกเต็นอำเภอพล
นายกอบต โสนกเต็น
จังหวัดขอนแก่น
นี่
ทั้งโรคเรื้อรังเบาหวานความดัน
มาพบปะกับพี่น้อง
การเจ็บป่วย
ในอันดับต่อไป
โรคเกี่ยวกับผู้สูงอายุ
คงสิเป็นท่านรองสุวรรณคงจะรับ
นับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้นไม่ต่างจากชุมชนอื่นๆ แต่ที่นี่มีการจัดการสุขภาพชุมชน โดยชุมชนจัดการตนเอง ร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้ามาดำเนินการตามโครงการพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้ สู่ตำบลสุขภาวะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
เฮา วันนี้ขออนุญาตมาพบปะหารือ
หรือสสส
พี่น้องบ้านเฮาทุกคน
การที่จะแก้ปัญหาทำให้เกิดตำบลที่มีสุขภาพดีเนี่ยมันต้องแก้องค์รวมนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แก้แค่ไม่ให้เขามีโรค เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดก็เลยมาคุยชวนคิดชวนคุยกับกลุ่มในตำบลนี้ ซึ่งตอนนี้ตำบลก็จะเอาด้วยนะคะ ครูในโรงเรียนก็จะร่วมด้วย หมออนามัยก็จะร่วมด้วย ชาวบ้านก็เอานะคะ กลุ่มต่างๆก็มาช่วยกันคิด สิ่งหลักๆที่สสสเนี่ย ได้มีส่วนสนับสนุนก็คือเป็นเป็นจุดเริ่มนะคะ จุดเริ่มทำให้เขามารวมตัวกัน ภาคีเครือข่ายในตำบลนั้นมารวมตัวกัน แล้วก็ช่วยกันวาดฝันว่าเขาตำบลเขาอยากจะพัฒนาตัวเองไปทิศทางไหน แล้วก็ตั้งโครงการเข้ามานะคะ
พวกผมเป็นตัวแทนยุวทูตสุขภาพชุมชน ตำบลโสกนกเต็น สิมาให้คำแนะนำสุขภาพ ของคุณยายครับ
ยุทธการผีเสื้อขยับปีก ยุวทูตสุขภาพชุมชน ออกปฏิบัติภารกิจกระจายความรู้ด้านสุขภาพให้แก่คนในชุมชน อย่างการกินอาหารให้ครบห้าหมู่ และควรเป็นอาหารปรุงสุก วิธีการล้างมือที่ถูกต้อง รวมทั้งการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาวะทั่วไป ก็ทำให้ผู้สูงอายุในชุมชน เกิดความตระหนักด้านสุขภาพมากขึ้น เด็กๆยังช่วยสำรวจสุขลักษณะภายในบ้าน เพื่อให้คำแนะนำอันเป็นประโยชน์ในการอยู่อย่างมีความสุข
สายไฟมันคือบ่เปลี่ยนใหม่มันสิเกิดอันตรายเดะนี่
เจตนาจริงๆแล้วเนี่ยก็คงไม่ถึงกับว่าให้ไปสอนผู้ใหญ่ได้ขนาดนั้นหรอก แต่ว่าจริงๆแล้วก็คงเพื่อต้องการให้เด็กแต่ละคนเนี่ยได้ดูแลสุขภาพของตัวเอง การอาบน้ำการแต่งกายการแปรงฟันการรับประทานอาหารให้ทำอย่างไรให้ถูกหลักโภชนาการ ในส่วนของการสอนผู้ใหญ่ก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างน้อยๆก็เอาเอาคนในครอบครัวตัวเองก่อนอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จส่วนหนึ่งทางอบตก็เป็นตัวประสานเป็นตัวขับเคลื่อนได้ในส่วนนี้นะครับ
หากเราจะอาศัย เฉพาะเจ้าหน้าที่อนามัยสามคนเนี่ยที่มีอยู่ค่อนข้างจำกัดเนี่ยไปให้ความรู้ต่างๆเนี่ยมันมันเข้าไม่ถึงชุมชนนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็แค่ตั้งรับในอนามัยเนี่ยก็ก็เหนื่อยแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยตัวยุวทูตผีเสื้อขยับปีกเนี่ยจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆในการขยับองค์ความรู้เนี่ยไปสู่ชุมชนเพราะนั้นกลุ่ม ตำบลเองเนี่ยก็เลยจับจุดเนี่ยค่ะก็คือพยายามพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือว่าเอากลุ่มเด็กๆนั่นแหละมาฝึกอบรมเพิ่มเติมในการที่จะให้ความรู้พื้นฐานทั่วไปเพื่อที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดโรค
การได้พบปะพูดคุยของเด็กๆยังช่วยให้ผู้สูงอายุคลายความเหงาและมีกำลังใจมากขึ้นอันเป็นการร่วมสร้างเสริมสุขภาพที่ครอบคลุมสุขภาวะทั้งกายใจสังคมและจิตวิญญาณให้เกิดขึ้นกับคนในชุมชน
ก็ดีใจที่เห็นเด็กๆเยาวชนมาทำกิจกรรมแบบนี้ก็ดีใจนำอยู่เพราะว่าเด็กน้อยสิบ่ได้ไปอันมั่วสุมกับยาเสพติด แต่มาทำกิจกรรมถือว่าดี
การที่เราสร้างสิ่งต่างๆนี้เนี่ยทำให้มีกลไกการขับเคลื่อนในระดับตำบลไม่ว่าผู้นำจะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่แต่กลไกก็ยังอยู่เขาก็ยังสามารถดำเนินการไปได้แล้วก็ต่อยอดไปได้เพราะว่าเขาผ่านกระบวนการลองผิดลองถูกหรือกระบวนการเรียนรู้เนี่ยมาสามปีนะคะจนปัจจุบันนี้เรียนเชื่อว่าเขาเข้มแข็งพร้อมพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวต่อไปนะคะเป็น ต้นแบบให้กับตำบลข้างเคียงมาเรียนรู้ค่ะ
วันนี้คนในชุมชนตำบลโศกนกเต็นอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นมีความรู้เบื้องต้นในการดูแลตัวเองด้วยพลังของผีเสื้อขยับปีกคอยบอกเล่าเรื่องราวการดูแลสุขภาพเน้นการสร้างนำซ่อมก็ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งพร้อมเป็นอีกหนึ่งต้นแบบในการขับเคลื่อนสู่ตำบลสุขภาวะต่อไป